โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ 10 เกร็ดความรู้พระสนมแห่งโชซอน 1. พระสนมในสมัยโชซอนเรียกว่าฮูกุง มีทั้งหมด 4 ขั้น แต่ละขั้นแบ่งเป็นหลักและรอง ทำให้สามารถแบ่งย่อยได้อีก 8 ขั้นคือ ระดับ 1 ขั้นหลัก คือสนมพิน หรือสนมเอก ระดับ 1 ขั้นรอง คือสนมควีอิน ระดับ 2 ขั้นหลัก คือสนมโซอี หรือโซอึย ระดับ 2 ขั้นรอง คือสนมซุกอี หรือซุกอึย ระดับ 3 ขั้นหลัก คือสนมโซยง ระดับ 3 ขั้นรอง คือสนมซุกยง ระดับ 4 ขั้นหลัก คือสนมโซวอล และระดับ 4 ขั้นรอง คือสนมซุกวอน 2. สนมซุกวอน คือสนมระดับล่างสุด หากมีซังกุงหรือนางในได้เข้าถวายตัวกับกษัตริย์ แล้วได้เป็นสนม ก็จะเริ่มจากสนมซุกวอน และอาจจะได้เลื่อนขั้นตามความดีความชอบและความโปรดปรานของกษัตริย์ และการให้ประสูติทายาทแก่กษัตริย์ด้วย หรือหากได้ถวายตัวแล้วยังไม่ได้เป็นสนม ก็จะได้เป็นซังกุงพิเศษ หรือซังกุงถวายตัวไปก่อน 3. หากลูกหลานขุนนางได้เข้าถวายตัวเป็นสนม ก็มักจะได้เป็นสนมขั้นกลางๆ ไปจนถึงสนมเอกเลยทีเดียว อยู่ที่อำนาจและบารมีของขุนนางคนนั้นๆ 4. สนมขั้นสูงสุดในสมัยโชซอน คือสนมระดับพิน หรือสนมเอก โดยสนมขั้นนี้จะได้รับพระราชทานนามที่เป็นมงคลจากกษัตริย์ แล้วต่อท้ายด้วยคำว่าพิน เช่น ซุกพิน อินพิน คยองพิน เป็นต้น ซึ่งในกรณีนี้ก็ใช้กับพระชายารัชทายาทเช่นกัน เพราะพระชายารัชทายาทก็ใช้ยศพินต่อท้ายพระนาม ต่างกันตรงที่พระชายารัชทายาทคือว่าที่ราชินีในอนาคต 5. ช่วงสมัยโคเรยอ สนมเอกของกษัตริย์จะใช้คำว่าบีต่อท้ายพระนาม เช่น คงบี ฮยอนบี ด็อกบี เป็นต้น ส่วนราชินีจะใช้คำว่าวังฮู แต่ในสมัยโชซอน คำว่าบีใช้กับราชินีเป็นวังบี ดังนั้นยศพินที่เคยใช้กับสนมขั้นรองในสมัยโคเรยอ จึงถูกนำมาใช้เป็นยศของสนมเอกในสมัยโชซอน ซึ่งในสมัยจักรวรรดิราชินีเปลี่ยนสถานะเป็นจักรพรรดินี และใช้คำว่าฮวางฮู ดังนั้นยศสนมเอกจึงกลับไปใช้คำว่าบีเหมือนเดิม 6. ช่วงต้นสมัยโชซอน ตำแหน่งสนมเอกและฝ่ายในต่างๆยังไม่เข้าที่เข้าทางมากนัก ยังคงมีการใช้ยศบีกับสนมเอกและมีการใช้ยศกงจูและองจูกับเหล่านางสนมส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกองค์หญิงของสมัยโชซอนด้วย ดังนั้นเมื่อมีการจัดระเบียบชั้นยศของฝ่ายในจนเข้าที่เข้าทางในสมัยพระเจ้าเซจง กษัตริย์องค์ที่ 4 เราจึงจะไม่เห็นนางสนมที่ใช้ยศบีรวมทั้งยศองค์หญิงอีกต่อไปหลังจากนั้น 7. ในช่วงต้นโชซอน หากพระราชินีสิ้นไป กษัตริย์และผู้อาวุโสในราชสำนัก ก็จะเลือกพระราชินีองค์ใหม่จากบรรดานางสนม จะไม่มีการคัดเลือกราชินีองค์ใหม่จากภายนอกเข้ามาอีก ซึ่งในช่วงต้นโชซอนก็จะมีราชินีหลายพระองค์ที่เคยเป็นพระสนมมาก่อน แล้วได้ขึ้นเป็นราชินีแทนมเหสีองค์เดิมที่สิ้นไป 8. ราชินีฮยอนด็อก คือท่านแรกที่เป็นสนมแล้วได้เป็นราชินี แต่พระนางก็ได้เป็นเพราะการสถาปนาพระอัฐิ เนื่องจากพระนางได้สิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่การเป็นพระชายารัชทายาทแล้ว 9. พระสนมคนแรกที่ได้ขึ้นเป็นราชินี โดยที่ยังมีพระชนชีพอยู่ ก็คือพระสนมฮัน โดยพระนางเป็นสนมของรัชทายาท แต่ต่อมาพระชายารัชทายาทก็สิ้นพระชนม์ แล้วหลังจากนั้นไม่นาน รัชทายาทก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเยจง กษัตริย์องค์ที่ 8 แห่งโชซอน พระสนมฮันจึงได้รับการคัดเลือกจากพระพันปีจาซอง ให้ขึ้นเป็นมเหสีองค์ใหม่ของพระเจ้าเยจง ได้รับพระนามว่าราชินีอันซุน 10. ในสมัยพระเจ้าจุงจง กษัตริย์องค์ที่ 11 คือสมัยแรกที่ไม่ได้มีการคัดเลือกราชินีมาจากเหล่านางสนม โดยหลังจากที่มเหสีองค์แรกของพระองค์โดนปลดไป พระองค์ยังคงเลือกมเหสีองค์ใหม่จากบรรดานางสนมอยู่ จนได้มาเป็นมเหสีองค์ที่สอง แต่ต่อมาเมื่อมเหสีองค์ที่สองสิ้นพระชนม์ไป แทนที่พระองค์จะตั้งราชินีองค์ใหม่จากบรรดานางสนม กลับคัดเลือกมเหสีองค์ใหม่เข้าวังมาแทน ทำให้เกิดขั้วอำนาจใหม่ๆขึ้นมาสู้กัน ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งในสมัยพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่ 14 ที่พระองค์ไม่เลือกมเหสีจากบรรดานางสนมเช่นกัน 10.1 พระเจ้าซุกจง กษัตริย์องค์ที่ 19 พระองค์ได้กลับมาทำตามธรรมเนียมเดิม คือมีการเลือกราชินี พระองค์ใหม่ จากเหล่าบรรดานางสนมของพระองค์ ซึ่งเป็นการสลับขั้วทางการเมืองอย่างรุนแรง จนเกิดการสูญเสีย ทำให้พระองค์ประกาศห้ามนางสนมขึ้นเป็นราชินีได้อีกหลังจากนั้น หากพระราชินีสิ้นไปก่อน ก็จะให้คัดเลือกสตรีจากนอกวัง เข้ามาเป็นราชินีองค์ใหม่ เพื่อป้องกันการแย่งชิงอำนาจกันภายในฝ่ายในนั่นเอง สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ